มาเอาแนวทางกันคือเก่าพี่น้องเอ๋ยทุน แปดพัน ครับพี่น้อง ห้องนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางการย่างเกมของสเต็ปโคตรเซียนที่เห็นเล่นให้เบิ่งนะครับผมที่เป็นจังไดเนาะพี่น้อง เอามาเอาแนวทางนะครับผม ไม่แรกเฮียไปสูง สูงบ่เนาะ เดี๋ยวนะไปเออไปสูงไปสูงพี่น้อง ขาว่ามันสิมาต่ำแต่ต่ำมันสุดแค่สี่เปิดแค่นั้นแหละนะครับผมนะ แล้วก็ต้องจัดสูงให้มันได้ระเบิดกันสักหน่อยแล้วกันนะครับนะ เปิดมางามๆน้องลาว่าจังได สี่ห้าออกแล้วก็เต็มห้องเลยครับเปิดแรกแหกมานไปแล้วพี่น้องเอ้ยในละพี่น้องเอ้ย สองหมื่นห้านะพี่น้องเอ้ย จังได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับเมื่อคลิปเจ้าของว่าเอามาเปิดกันต่อพี่น้อง เอาไปกันต่อครับไม้ต่อไปเฮียลงต่ำครับท่านผู้ชม สถิติหน้าเต๋าจังซี่นะครับผม เทคนิคง่ายๆครับพี่น้องก็ตามไหลซีตัวนะครับผมถ้าเบิ้งสูงจังซี่ก็มาสิตัดไปตัดมานี่แหละนะครับผมรอเบิ้งจังหวะให้มัน ที่เขานะครับผมแต่แท่งต่ำบ่เสียหายครับพี่น้อง นะครับเบิ้งกันไปนะครับแนวทางนะครับเล่นให้เบิ้งนะครับ สี่สี่สองแล้วครับผมได้บนเนาะไม่เนี่ยได้อยู่นะสิได้อยู่หรอก ได้เต็งต่ำไปห้าพันอ่ะ สามพันห้าครับพี่น้อง สามพันห้าครับพี่น้องมาแล้วครับสองหมื่นแปดครับต่อไป เฮียว่ามากต่ำคือเก่าเนาะน้องหมวยน้องละบอกกำไรหลายดอกนี่ไม่อยากทำร้ายน้องหมวยนะเฮียไม่อยากทำร้ายน้องหมวย เพราะว่าน้องหมวยเนี่ย ทำตัวทำตัวดีหลังๆมาเฮียบอกตลอดเลย สามสองสองงามๆครับพี่น้องไม่นี่ดอกนี่ก็เต็มคร่องเลย สามหมื่นหกครับท่านผู้ชมสวยงามครับ ต่อไป ต่อไปไม่สูงไม่ต่ำในเบอร์ละนะครับผม สามไม่ติดแล้วครับพี่น้อง เอาต่อไปแนวทางกับเบิงตรงสี่ เฮว่ามันสิตัดต่ำคือเก่าบ่เนาะ เอานะครับเอาเป็นว่าไปต่ำตัวเดิมนะครับผม วัดซีเรียนทางสูงนะครับแต่กลัวมันจะไหลต่ำติดติดกันนะครับผม แต่ว่าไปเราควรจะแทงสูงนะไหมนี่โอ้นะครับผมอุ้ยเขาต่ำคูณครับถ้าเขาต่ำนี่บวกแน่นอน อู้ไปสูงกับจบแล้วพี่น้องเอาเอาละนะครับผม เพราะเป็นกระแสครับพี่น้องเอาได้กำไรมาหมื่นหนึ่งพอพอนะครับเอาหัวให้มันได้พอละ